อดีตประธานาธิบดีดูเตเต้ ประกาศสงครามยาเสพติดเหมือนกันแต่สุดท้ายเนี่ยถูกศาลโลกจับตัวในฐานะของอาชญากรต่อมวลมนุษยชาติ
อืม ศาลอาญาระหว่างประเทศไม่สนใจคว้าตัวดูเตอร์เต้เข้าคุก
เอาขึ้นเครื่องบินไปเลย
เอาขึ้นเครื่องบินไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นทักษิณเนี่ยเป็นไปได้นะครับคุณรู้ไหมว่ามีอายุความไหม
มีไหมอาจารย์
ไม่มีอายุความด้วย ไอ้คนค้ายาเสพติดบางทีมันหนีไปต่างประเทศ มันต้องมันต้องแจ้งอินเตอร์โพลและจัดการมันถ้าผมเป็นนายกผมก็จะบอกว่าพ่ออย่าว่าหนูเลยนะ
หนูจะส่งพ่อไปคุกนะ อย่างนั้นเลยเหรอ
เอ้า ก็ก็พ่อพูดเองในหลักการกับคนอื่น
อาจารย์เอาอีกแล้ว อาจารย์คาดหวังกับเธอคนนี้สูงเกินไปอีกแล้วอาจารย์